ผักนี่เนาะจ้ะ มื้อนี้สาวแหล่สิขยายอยู่ผักตั้งแต่ปีกายนี่ อันนี้ก็เริ่มแตก ใบเขียวขึ้นมาแล้ว เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้ว กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ แล้วก็กราบสวัสดี วันขึ้นวันปีใหม่ไทยหรือ วันสงกรานต์นั่นเองมื้อนี้สาวแหล่ก็สิพาพี่น้องทุกคนมาสรงน้ำพระด้วยกันแล้วก็สรงน้ำ ลูกแก้วพญานาคแล้วก็สรงน้ำรูปของพ่อนะจ๊ะ หลังจากสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็สรงน้ำ ลูกแก้ว ปู่พญานาคแล้วก็พ่อเสร็จสาวแหล่ก็สิพาพี่น้องออกไปเบิ้งสตรอเบอรี่นะจ๊ะที่สาวแหล่ปลูกไว้แต่ปีกายแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มสรงน้ำพระนำกันเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็น้ำหอมนะจ๊ะ อยู่นี่มันบ่มี น้ำหอมหรือว่าอาจจะมีขายอยู่เนาะแต่ว่าสาวแหล่บ่ได้ไปซื้อแล้วจ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็สิทำน้ำหอมเองแล้วก็จะเอาน้ำหอมนี่แหละจ้ะ ผสมใส่น้ำแล้วก็จะเอาแป้ง ที่ซื้อมาจากไทยจ้ะท่านได้เบิดอยู่ มาผสมใส่น้ำอีกรอบนึงนะจ๊ะพี่น้อง สาวแหล่บ่มีอ่าขันเนาะจ้ะพี่น้องขันที่เขาเจ้าไว้สรงพระเนาะสาวแหล่ก็สิเอาใส่แก้วนี่แหละจ้ะ เฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องขอแต่ว่าเฮาได้สรงพระเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่ไป เด็ดดอกกุหลาบโห้ยจักบาทกันพี่น้อง ดอกกุหลาบดีปลูกไว้ในบ้านนี่พี่น้อง แล้วก็ ส่วนผักผักนี่เนาะจ้ะ มื้อนี้สาวแหล่สิขยายอยู่ผักตั้งแต่ปีกายนี่ แต่ว่าก็ได้กินตลอดทั้งปีเลยพี่น้องเพียงแต่ว่ามันบ่งามเนาะเราปลูกใส่ในกระถางนี่ กระถางนม ซึ่งเป็นผักที่พี่ยายเราเอามาให้นะจ๊ะสาวแหล่ก็มาปลูกไว้ ในบ้านเนาะพอมันเบิดหน้า ฮ้อนแล้วสาวแหล่ก็เอาเขามาไว้ในบ้าน แล้วมื้อนี้หลังจากสรงน้ำพระเสร็จสาวแหล่ก็สิเอาไปขยายใส่ถังใหญ่ มันค่อยสิได้แตกออกเนาะพี่น้อง เมื่อกี้สาวแหล่ย่างหาอันเอ่อ ป้องแป้งบ่พอพี่น้อง <laughs> ถ้าให้ลูกแล้วจักเอาไปไว้ไสบ่แม่ก็ได้ลืมแล้วพี่น้อง แต่ว่าได้ส่ำนี้เราก็เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้ดอกเนาะจ้ะพี่น้องเอาน้ำหอมใส่แล้วก็เอาเอ่อกลีบดอกกุหลาบโรยเนาะ ส่วนลูกแก้วนะจ๊ะสาวแหลกอะ สิเอาให้เพิ่น ลอยน้ำก่อนนะจ๊ะแช่น้ำไว้ก่อน มื้อมื้อแลงหรือมื้ออื่นสาวแหลกค่อยสิเอา ลูกแก้วใส่ใน อบไว้คือเก่าจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะสรงน้ำพระแบบในต่างแดนเนาะต่อไปสาวแหลกก็สิพาพี่น้องออกไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่ว่า ตอนนี้มันเป็นจังไดมันแตก ยอดแตก ใบออกมาไปเนาะพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ
เดี๋ยวสิ
ตอนหิมะละลายนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยดีใจนี่จักเลยกะ มีหมากไม้ให้เก็บแหละ มื้อนี้แดดออกดีคักจ้ะหลังจากที่เมื่อวานแล้วก็เมื่อวันก่อนฝนตกเนาะแต่ว่ามันละลายยังทันได้เบิดอยู่เนาะพี่น้อง ยังมีอยู่นะ นี่กอกหนึ่งท่านได้เบิดอยู่ ละลายยังไม่หมด ดอกไม้กำลัง ขึ้นจ้าพี่น้อง เขาจักเขาเอิ้นดอกอีหยังบุ สาวแหล่ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นดอกอีหยัง ชมสวนสตรอเบอรี่น้อยๆ บางต้นมันก็เริ่มอ่า แตกขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มแตก ใบเขียวขึ้นมาแล้ว เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้ว สาวแหล่ว่ามันคุ้มอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เราปลูกทีเดียวแต่ว่าสามารถ เอ่อ ให้ผลผลิตเราได้ตั้งห้าปีเนาะ แถมอีกอย่างหนึ่งมันก็มีเบี้ยน้อย หรือว่าเอิ้นว่าไหลเนาะจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาอีก แต่ว่าเราบ่มีหม้องที่จะขยายเนาะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเช่าเราก็ขยายได้ส่ำนี้ปลูกได้ส่ำนี้ แล้วก็พวกเบี้ยมันก็สิปล่อยถิ้มไว้แบบนี้ หรือบางเที่ยก็สิตัดออกเนาะจ้ะพี่น้องตัดถิ้ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ลมแรงแต่ว่าก็บ่หนาวเนาะ มีแดดออก เพราะว่ามันจะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเราถ้ามาเบิ่งใหม่ตอนที่ อ่า มันต้นใหญ่แล้วก็แตกยอดเยอะกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันหัวแต่สิเริ่มเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่งจะเริ่มแตกยอด แตกใบขึ้น ก่อนจบคลิปนี้สาวแล้วก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย